บางครั้งผิวของคุณที่เกิดอาการแพ้หรือมีสิวอุดตัน รวมไปถึงดูเสื่อมโทรมไร้ชีวิตชีวา อาจจะเกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสารพิษสะสมในผิว Yves Rocher จึงมีไอเทมเซรั่มรุ่นนี้ที่ช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระ ทำหน้าที่ดีท็อกผิวให้กลับมาหายใจอีกครั้ง ผู้ใช้หลายคนจึงหลงรักเซรั่มรุ่นนี้ เพราะทำให้ผิวมีสุขภาพดีและแข็งแรงมากขึ้น พบว่าอาการผิวอ่อนแอและเสื่อมโทรมดูลดลงอีกด้วย หลายคนยังประทับใจความนุ่มชุ่มชื้นที่ได้จากการใช้งานอย่างต่อเนื่อง แชมพูแก้ผมร่วงที่ครองใจใครหลายๆคนด้วยการใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีสารสกัดจากไวท์ลูปินและอะเกฟฟรักตันที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตบนหนังศีรษะ เพิ่มความแข็งแรงให้ราก ผมลดการทำงานของเอนไซม์ที่มีผลทำให้ผมร่วง ผู้ใช้หลายคนเห็นผลในเรื่องของเส้นผมที่มีความแข็งแรงมากขึ้น อาการหลุดร่วงลดน้อยลงทั้งยังพบการขึ้นใหม่ของเส้นผมมากขึ้น ที่สำคัญสูตรนี้ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนอีกด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาความมันส่วนเกินบนผิวอยู่บ่อยครั้งจะต้องชื่นชอบเซรั่มรุ่นนี้ เพราะมีคุณสมบัติที่ช่วยปรับสมดุลบนผิวหน้า กระชับรูขุมขนจึงช่วยควบคุมความมันส่วนเกินที่มารบกวนได้ดียิ่งขึ้น ผู้ใช้ส่วนใหญ่ติดใจที่เซรั่มสูตรนี้ช่วยควบคุมความมันได้ดีโดยที่ไม่ทำให้ผิวหน้าเกิดความแห้งตึงมากจนเกินไป ยังคงเหลือความชุ่มชื้นเอาไว้ในชั้นผิว และหลายคนยังชอบเนื้อสัมผัสที่บางเบา สามารถซึมลงผิวได้อย่างดี ไม่ทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะบนใบหน้า ครีมบำรุงผิวที่ช่วยดูแลและฟื้นบำรุงผิวของคุณในยามค่ำคืน ปลอบประโลมผิวที่ต้องสัมผัสกับมลภาวะต่างๆมาตลอดทั้งวันด้วยสารสกัดอาโฟเลียที่ช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระที่คอยทำลายผิวให้เสื่อมสภาพลง ผู้ใช้ส่วนใหญ่เทใจให้มอยเจอไรเซอร์รุ่นนี้ด้วยหลายเหตุผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อครีมที่มีความนุ่มและเบาสบายผิว สามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างดีเยี่ยมแถมบางคนยังติดใจในเรื่องที่สามารถช่วยให้ผิวนุ่มฟู ชุ่มชื้นขึ้นและดูสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ มอยเจอไรเซอร์สูตรนี้เป็นเนื้อเจลที่มีความบางเบา ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่มีผิวมันโดยเฉพาะ นอกจากจะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนียนนุ่มแล้ว ยังไม่มีส่วนผสมของน้ำมันต่างๆ จึงไม่ต้องกังวลเรื่องผิวที่จะมีความเยิ้มหรือเกิดการอุดตัน นอกจากนี้ยังมีโบเรียลทีที่ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินบนผิวหน้าอีกด้วยผู้ใช้ประทับใจตรงที่เนื้อสัมผัสนั้นสามารถซึมลงผิวและแห้งสนิทในทันทีที่ใช้ จึงใช้ได้ทั้งในระหว่างวันหรือตอนกลางคืนก็ได้เลยค่ะ เซรั่มช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูหมองคล้ำให้กลับมากระจ่างใสขึ้น ลดเลือนจุดด่างดำฝ้าและกระด้วยส่วนผสมของ Botanical Translucency Complex ซึ่งเป็น whitening จากธรรมชาติ อีกทั้งยังยกกระชับผิวที่มีริ้วรอยให้ดูเรียบเนียนยิ่งขึ้น ผู้ใช้ส่วนใหญ่ยกข้อดีเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้ในเรื่องของเนื้อสัมผัสบางเบาซึมลงสู่ผิวได้ง่ายและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้เป็นอย่างดี ในส่วนของจุดด่างดำนั้นอาจต้องใช้ระยะเวลานานถึงจะเห็นผล ไอเทมลับสุดพิเศษที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Yves Rocher เพราะจากมลภาวะต่างๆ ในปัจจุบันอาจจะทำให้มีสิ่งสกปรกและสารพิษตกค้างอยู่บนเส้นผม ทางแบรนด์จึงได้คิดค้น Rinsing Vinegar ขึ้นมาเพื่อช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าเส้นผมของคุณจะสะอาดและเปล่งประกายได้อย่างเงางาม โดยสูตรนี้ทางแบรนด์ดือได้ใช้ส่วนผสมของ Agave Cotton ซึ่งช่วยให้การไหลเวียนบริเวณหนังศีรษะดีขึ้น ลดการหลุดร่วงของผมได้ เจลล้างทำความสะอาดผิวหน้าที่ช่วยให้คุณขจัดสิ่งสกปรกบนผิวได้อย่างอ่อนโยน มีส่วนผสมของเอดดูลิสที่ช่วยเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึงหลังการล้างหน้า ผิวยังคงความนุ่มชุ่มฉ่ำเอาไว้ ผู้ใช้หลายคนติดใจที่ทางแบรนด์ไม่ได้ใช้ส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และเน้นใช้สารสกัดจากธรรมชาติมีกลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพรที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ใช้เพียงนิดเดียวก็สามารถทำความสะอาดได้หมดจด โลชั่นทาผิวกายที่อุดมไปด้วย organic shea butter และ organic aloe vera ช่วยมอบความชุ่มชื้นให้ผิวของคุณมีความเนียนนุ่มและน่าสัมผัสมากขึ้น ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันสังเคราะห์จึงไม่ต้องกังวลในเรื่องของการระคายเคืองผิว นอกจากนี้ยังเลือกใช้สารสกัดจากราสเบอร์รี่และใบเปปเปอร์มินท์ที่ให้ความหอมสดชื่นอีกด้วย ผู้ใช้ยังถูกใจเนื้อสัมผัสของโลชั่นที่ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว จึงไม่ทำให้รู้สึกเหนียวตัวอีกด้วย เจลอาบน้ำที่มีส่วนผสมของผลพีชและดอกโป๊ยกั๊กที่ให้กลิ่นหอมหวานสดชื่น เสริมด้วยฟองนุ่มฟองนุ่มจึงทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลินกับการอาบน้ำมากขึ้น ผู้ใช้จริงต่างลงความเห็นเอาไว้ว่าฟองของเจลอาบน้ำนั้นสามารถล้างออกได้ง่าย ไม่ทิ้งคราบลื่นๆเอาไว้ และในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำให้ผิวเกิดอาการแห้งตึงมากเกินไปหลังการอาบน้ำ หลายคนยังชื่นชอบกลิ่นหอมที่ไม่ฉุนแต่มีความเด่นชัด จึงทำให้รู้สึกสะอาดและสดชื่นหลังใช้
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด